สวัสดีครับผม สวัสดี ยามเย็นวันอาทิตย์ครับผม วันนี้เรา <laughs> เครื่องเกียร์เรียบร้อยแล้วครับทางนี้เรียบร้อยแล้ว ฝั่งทางนี้เนาะ ขาดครับผมขาด ขาดงบประมาณ <laughs> ขาดงบประมาณหม้อน้ำ เหลืออย่างเดียวครับผมเหลือหม้อน้ำนี่แหละครับ พวกนี้ก็ ระบบกรองเกิงอะไรก็ เข้าที่เข้าทางมันแล้วนี่ฮะก็เหลืออยู่ นิดหน่อยครับผมเหลืออยู่นิดหน่อยอันนี้เราก็ เสร็จแล้ว ใส่เกียร์เซฟถังลมสายลมอะไรก็เข้าเรียบร้อยแล้ว พร้อม ที่จะ ออกเดินทาง นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับท่อกรอง ท่อกรองอากาศก็ มันก็จะเข้ามาตรงนี้ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับผม วันนี้ กรองแดงครับผม กรองแดง นี่ครับ เครื่อง ใหญ่โตมโหฬารเลยครับผมคาซี คาซีเล็กๆเอง <laughs> คาซีหน้ายาวครับผม แต่เครื่องนี่ อ่ายืนแล้วท่วมหัวครับตอนนี้ท่วมหัว ตอนนี้เนาะเครื่องยืนแล้วท่วมหัวเลย แล้วเราก็จะเดินท่ออากาศตัวนี้ ท่อดูด โค้งเข้ามานี่แล้วท่อไอเสียก็โค้งเข้าในแล้วก็ออกมานี่ไปนู่นครับไปฝั่งขวา ครับ ส่วนฝั่งนี้ ก็เอาสเต็ปเดิมมันครับผมไม่ต้องไปอะไรมันมากมายเนาะ อ่าสายลมมาได้เหลือเหลือจะเก็บสายครับผมเหลือเก็บสาย เหลือจะหม้อน้ำนี่แหละครับผม นี่ฮะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ